สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสาร และเรื่องราวดีๆ กับทางช่องของเราด้วยนะครับ คำทำนายบาบาวันก้า ปี สองพันยี่สิบสาม เกิดขึ้นจริงมาแล้ว เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่กำลังถูกพูดถึงเป็นจำนวนมาก เว็บไซต์ history dot co dot uk รายงานถึงคำทำนายบาบาวันก้า หรือนอสตราดามุส แห่งบอลข่าน หมอดูตาบอดชาวบัลแกเรีย ในปี สองพันยี่สิบสาม สำหรับคำทำนายชะตาโลกในปีพุทธศักราช สองห้าหกหก หรือคริสตศักราช สองพันยี่สิบสาม แม่เฒ่าหมอดูบาบาวันก้า หรือหมอดูตาบอด ได้ทำนายไว้ว่า ในปี สองพันยี่สิบสาม จะเกิดสึนามิพายุสุริยะ หรือการปลดปล่อยพลังงานอย่างรุนแรงจากดวงอาทิตย์ โดยที่กระแสของอนุภาคพลังงานสูง ที่มีทั้งอิเล็กตรอนและโปรตอน พัดมาจากดวงอาทิตย์ด้วยปริมาณและความเร็วสูงกว่าระดับปกติ ในปี สองพันยี่สิบสาม และทำให้ไฟฟ้าระบบสื่อสารรวมถึงอินเทอร์เน็ตล่ม นอกจากนี้วงโคจรโลกจะเปลี่ยน โดยแม่หมอดูบาบาวันก้าใบ้ว่าสาเหตุที่วงโคจรโลกจะเปลี่ยน เป็นเพราะแรงกระแทกของอุกกาบาตที่ชนโลก ซึ่งหากการเปลี่ยนแปลงของวงโคจรเกิดขึ้นจริง จะสร้างความปั่นป่วนให้กับโลกเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้น ผลกระทบทางสิ่งแวดล้อม ซึ่งรุนแรงมากพอที่จะนำไปสู่จุดจบของโลกเลยก็ว่าได้ ในปี สองพันยี่สิบสาม จะมีการทดลองอาวุธชีวภาพ โดยประเทศมหาอำนาจ ทั้งนี้ทางแม่หมอบาบาวันก้า ไม่ได้ระบุว่ามหาอำนาจที่ว่าคือชาติใด ความคืบหน้าล่าสุด ย้อนคำทำนายสุดปัง หมอบีทูตสื่อวิญญาณพูดถึงการเมืองไทย และการเปลี่ยนแปลง ชวนคอการเมืองมาร่วมย้อนคำทำนายหมอบีทูตสื่อวิญญาณ เปิดใจพูดถึงเรื่องของการเมืองประเด็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของประเทศไทย ทำเอาคลิปนี้ชาวเน็ตแห่แชร์กันสนั่นอีกครั้ง ยังคงเป็นที่จับตามอง จับจ้องกันอย่างต่อเนื่องสำหรับสถานการณ์การเมืองไทย ล่าสุดเป็นที่แน่ชัดแล้วว่า นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทย คือนายเศรษฐาทวีสิน ซึ่งประชาชนก็ยังคอยจับตาดูต่อไปว่า ครม.ชุดใหม่ของนายเศรษฐาจะมีใครได้นั่งเก้าอี้ กระทรวงไหนกันบ้าง แต่ในวันนี้สุดแอคทีฟพร้อมลุยงานกระตุ้นการท่องเที่ยวในทันที ลงพื้นที่จังหวัดภูเก็ต อีกกระแสที่บรรดาชาวเน็ต มีการแชร์คลิปโดยอ้างอิงจากรายการดังอย่างเมาส์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิม อี พี เก้าสิบแปด ที่แขกรับเชิญสุดปังคือหมอดีทูตสื่อวิญญาณ ที่ล่าสุดในเทปสุดปังนี้ ทางหมอบีหรือหมอบีทูตสื่อวิญญาณได้พูดถึงเรื่องที่ทุกคนสนใจมากๆ ก็คือการเมืองไทย และนายกรัฐมนตรีคนใหม่จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ให้คนไทยได้เตรียมตัวเตรียมใจ เตรียมรับมือ ทางด้านหมอบี เคยเผยไว้ว่าดวงทางด้านการเมือง มันจะมีการเปลี่ยนแปลง ถ้าคิดว่าโควิดมันแย่แล้ว เดี๋ยวรอดูอันนี้เลย ของจริง เปลี่ยนแล้ว ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย เราหวังพึ่งอะไรพวกนี้ไม่ได้อยู่แล้ว ผมไม่ได้ว่าอะไรใครนะ ความคืบหน้า หมอปลายพรายกระซิบ ผ่าดวงทักษิณชินวัตร หลังกลับไทย ถูกขังในเรือนจำ หมอปลายพรายกระซิบเคยได้ออกมาเตือนอดีตนายกทักษิณชินวัตร หลังจากที่มีกระแสข่าวจะกลับไทยช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และมีการเลื่อนเรื่อยมา โดยทุกครั้งที่ท่านอดีตนายกบอกจะกลับไทย ไทยรัฐทอล์กถามหมอปลายเสมอว่าดวงของอดีตนายกทักษิณจะเป็นอย่างไรหากกลับมาจริงๆ และเป็นไปได้กลับมาดีหรือไม่ดีอย่างไร ย้อนคำทำนายอีกครั้ง ซึ่งหมอปลายระบุว่า ท่านยมพูดทุกครั้งว่าไม่อยากให้กลับเพราะฉะนั้นจะอยู่ใกล้ๆนี่หรืออยู่ที่ไหน คุณทักษิณเปลี่ยนใจได้นะ ท่านยมบอกว่าเขาพยายามมากๆ ถ้าเข้ามาก็เข้ามาแบบลับๆก่อน แล้วถึงจะประกาศ แต่ทุกครั้งเตือนว่าให้รักษาชีวิตตัวเองดีกว่า จะไม่ปลอดภัย ยอมเสียสัจจะเถอะ บอกจะกลับมา ยี่สิบ ครั้งใช่ไหม มีครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด เถอะ เพื่อชีวิตตัวเองและครอบครัวจะปลอดภัยกว่า ถ้ารออีก สาม ปีจะกลับมาแบบพิเศษ แต่ถ้ากลับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็มีโอกาสติดคุก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ความคืบหน้า ผ่าดวงเมือง สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรคใหม่ร้ายกว่าโควิด นอสตราดามุสเมืองไทย โหรโสรจะนนอยู่ ได้ทำนายผ่านทางรายการไทยรัฐทอล์กไว้ดังนี้ครับ ดาวย้ายใหญ่ อิทธิพลดาวมฤตยู ภาพรวมการเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็น่าจะยังยุ่งเหยิงอยู่ ดูค่อนข้างมีหลายเรื่อง เริ่มตั้งแต่ต้นปีมาเลย มีดาวย้ายใหญ่หลายดวง ผมขอย้อนไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดาวมฤตยูย้ายออกจากลัคนาเมือง ราศีเมษ ออกไปเข้าราศีพฤษภ ตั้งแต่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า และจะถอยหลังกลับมาในช่วงต้นธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อีกครั้ง และจะอยู่ตรงนี้ไปอีกถึงช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วจะย้ายออกมาเลย การถอยหลังครั้งนี้จะส่งผลตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เช่น การขัดแย้ง วุ่นวาย ความขัดแย้งเยอะ และการโจมตีซึ่งกันและกัน เป็นช่วงที่เห็นเยอะมาก อันนี้เป็นอิทธิพลของดาวมฤตยู สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวราหูย้ายมาอยู่ในภพวินาศของดวงเมือง น่าจะเกิดความผิดปกติ ระวังในเรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์การเมือง น่าจะมีการเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลง อาจจะเป็นเหตุการณ์หนักได้ เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของบ้านเมือง จะเรียกว่าตุลาอาถรรพ์ก็ได้ มีการนองเลือด มีการเปลี่ยนแปลง หมอปลายพรายกระซิบ ทำนายดวงประเทศไทยครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีเรื่องราวที่ต้องกลัว หมอปลายพรายกระซิบ ได้มาออกรายการรู้หน้าไม่รู้ใคร ซึ่งมีการเปิดดวงครึ่งปีหลังประเทศไทย โดยได้ระบุว่าเศรษฐกิจอย่างแรกคืออยากให้ป้องกันในเรื่องของเศรษฐกิจก่อน เพราะว่าสิ่งที่เราเห็นกำลังจะเริ่มคุกรุ่นแล้ว เดี๋ยวจะมีเรื่องของต่างชาติเข้ามา เขาจะมาสร้างความกลัวให้กับคนไทยในประเทศและนอกประเทศอีก อันนี้ก็อยากให้ระวังไว้เยอะๆ ภาพรวมของการเมือง การเมืองนั้นเหนื่อย นายกอาจจะเดินเหินไม่คล่องมาก มีคนต้องเกาะหน่อย ยังต้องลุ้นอีกสักพักหนึ่งเลย น่าจะก่อนถึงปีหน้า น่าจะต้องสู้กันอีก เพื่อให้เขากลับไปพักก่อน เรื่องของวงการบันเทิง ประเทศไทยดีกว่าช่วงโควิดมาก แล้วก็มีหลายๆเรื่อง หลายๆคนที่ผลิตของตัวเองขึ้นมาแล้วรวยปังๆเลย ทั้งเครื่องสำอาง ของกิน ของเย็น ไอศครีม คู่รักในวงการจะมีเลิกกันเพิ่มอีก เปิดห้าอันดับเดือนเกิด อยากได้อะไร มูอะไรปังทุกเรื่อง อันดับที่หนึ่ง มกราคม อันดับที่สอง พฤษภาคม อันดับที่สาม มิถุนายน อันดับที่สี่ พฤศจิกายน อันดับที่ห้า ธันวาคม ระวังเขื่อนแตก ต่างดาวบุก หมอปลายพรายกระซิบ ผ่าดวงครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่านยมเตือนภัยพิบัติหนัก ระวังเขื่อนแตก หมอปลายพรายกระซิบผ่าดวงครึ่งปีหลังผ่านทางรายการไทยรัฐทอล์กเผยว่า หลังจากนี้ท่านยมกระซิบให้ระวังในเรื่องของสึนามิ มีคำนี้ขึ้นมาเยอะ แต่ไม่เสียชีวิตเท่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ไม่ใช่สุมาตรา มันเปลี่ยนที่ เปลี่ยนรอยเลื่อน ไปเกิดที่อื่นที่คนน้อย อาจจะมีการเตือนภัย มันก็เลยมีคำนี้ปรากฏขึ้นมาบนหน้าผากเต็มไปหมดหลายครั้ง เพราะฉะนั้นต้องเตือนที่ไหนที่มีภูเขาไฟ ทั้งน่านน้ำที่มีปะการังสวยงามแถบอินโดบาหลีอาจจะเที่ยวได้แค่กลางปีหลังจากนั้นอาจจะเที่ยวไม่ได้และญี่ปุ่นไปเที่ยวบ่อยๆต้องระวังท่านยมพูดมาไม่ต่ำกว่าห้าครั้งคำว่าแดนปลาดิบและตรงที่เป็นทางเชื่อมระหว่างน้ำร้อนและน้ำเย็นตรงนั้นจะเป็นรอยเลื่อนใหญ่หรือรอยแตกใหญ่รอยปะทุใหญ่ที่กระทบได้ไกลส่วนที่ไทยนั้นอาจจะรู้สึกได้ถึงความสั่นแต่ไม่ตายแต่เตือนเขื่อนจะแตกด้วยอายุและไม่ได้ซ่อมบำรุงท่านยมบอกว่าจังหวัดที่มีสอเสือมีต้นไม้เยอะน้ำเยอะฝนตกหนักและเป็นจังหวัดที่คนชอบไปเที่ยวและอีกจังหวัดก็คือจังหวัดกอไก่ท่านยมให้คำใบ้มาเท่านี้ส่วนเรื่องของมนุษย์ต่างดาวจะมีมากขึ้นและมีข่าวออกมาชัดเจนพิสูจน์เลยว่าเท่าที่ศึกษามาได้มีกี่สายพันธุ์และจะมีอีกกี่รูปแบบหลายสายพันธุ์ปีนี้จะได้รู้กันว่ามนุษย์ต่างดาวมีจริงครั้งนี้เขามาเตือนเรื่องของภัยพิบัติดินปะทุไฟปะทุเราจะเห็นพวกเขามากขึ้นในช่วงเวลาเมษายนเพราะอากาศร้อนพื้นที่แห้งที่กว้างที่โล่งเพราะมันจอดง่ายลงง่ายสำรวจง่ายและไม่มีใครเห็น